สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ต้องบอกว่าร้อนระอุแล้วก็สับสนมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ วันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 2568 ค่ะ
ครับผม
วันนี้เป็นวันที่ข้อมูลข่าวสารนี่วิ่งเข้าใส่เราแบบไม่หยุดเลย มีทั้งเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจ อย่างความสูญเสียครั้งใหญ่ของกำลังพลเราในช่วงเย็น แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องการเจรจาหยุดยิงที่กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันค่ะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน
เป็นวันที่สถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาจริง ๆ ครับ เพราะเหตุการณ์วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การปะทะกันตามแนวชายแดนแบบที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ
ค่ะ
แต่มันบานปลายอย่างรวดเร็ว และรุนแรงมาก จนนำไปสู่การสูญเสียชีวิต ซึ่งนั่นแหละครับที่ทำให้การเจรจาที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย
อืม
รายละเอียดที่เราจะคุยกันวันนี้มันคือตัวชี้วัดเลยครับว่า นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการคลี่คลายความขัดแย้ง หรือเป็นแค่การพักยกชั่วคราวก่อนจะเกิดความรุนแรงระลอกใหม่ขึ้นมาอีก
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันจากจุดที่สะเทือนใจที่สุดก่อนเลยดีกว่า เหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดของวันนี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณ 5 โมงเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งช่วงเวลา 5 โมงเย็นนี่แหละครับ คือจุดที่น่าเศร้าและน่าคิดที่สุด เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่หลายฝ่าย เริ่มมีความหวังแล้วว่าการเจรจาผ่านกลไกต่างๆ เนี่ยกำลังจะบรรลุผล
อ๋อ คือกำลังจะดีขึ้นแล้ว
ใช่ครับ พูดง่ายๆคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เริ่มมาแล้ว แต่แล้วจู่ๆก็เกิดการโจมตีครั้งใหญ่นี้ขึ้นมาซ้ำเติมทำให้สถานการณ์ที่กำลังจะดีขึ้น กลับดิ่งลงไปสู่ความตึงเครียดอีกครั้งในทันทีเลยครับ
แล้วรูปแบบการโจมตีก็ไม่ใช่การยิงปะทะกันธรรมดาด้วยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่แบบปืนเล็กยาวที่เราเห็นกันในหนัง จากข้อมูลที่เรามีคือฝ่ายกัมพูชาใช้การระดมยิงด้วยจรวดหลายลำกล้อง BM-21 เข้ามาในพื้นที่ของทหารไทยเลย
ประเด็นเรื่องอาวุธที่ใช้นี่สำคัญมากครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าจรวด BM-21 เนี่ย มันไม่ใช่ปืนที่ทหารจะหยิบมายิงตอบโต้กันเล่นๆนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่การยิงเตือน ไม่ใช่การยิงตรึงกำลัง ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันเหมือนกับคุณไม่ได้ใช้ปืนพกยิงสู้กัน แต่คุณกำลังสั่งยิงปืนใหญ่ถล่มพื้นที่ขนาดเท่าสนามฟุตบอล
โห
เจตนามันชัดเจนมากว่านี่คือการตั้งใจจะสร้างความเสียหาย และความสูญเสียในระดับสูงสุด มันเป็นการเปลี่ยนเกมการปะทะไปเลยครับ
ฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่ามันรุนแรงขนาดไหน และน่าเศร้าที่ความตั้งใจนั้นมันก็ส่งผลจริง ๆ ทางกองทัพภาคที่ 1 ได้ออกมายืนยันรายชื่อทหาร 3 นายที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
โอ่งหรือร2002รอองก็จะมีจสอพงศกรนาคทองดีพลทหารปฏิพัฒน์สอนประดิษฐ์ และพลทหารทิวตะวันพลเยี่ยม เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริง ๆ ค่ะ การอ่านรายชื่อแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขในข่าวเลยอะ
เป็นความสูญเสียที่หนักหน่วงและส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจอย่างมากครับ และนี่ยังไม่นับรวมทหารที่ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 20 นายด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้แรงกดดันมหาศาลจะถาโถมเข้ามาที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจทันทีเลยว่าจะเอาอย่างไรต่อ จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงที่เท่ากัน หรือมากกว่า หรือจะเลือกเส้นทางอื่น
ซึ่งหลังจากเกิดความสูญเสียหนักขนาดนี้ ปกติเราอาจจะคิดว่าต้องมีการตอบโต้อย่างรุนแรงกลับไปทันทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะคิดอย่างนั้น
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมากลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าสนใจกว่านั้นเยอะเลย เพราะผลการประชุมของทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช และคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ของฝ่ายไทย สรุปออกมาว่าจะยังคงเดินหน้าเจรจาต่อไป
การตัดสินใจแบบนี้มันสะท้อนวุฒิภาวะและการมองการไกลพอสมควรนะครับ
ค่ะ
เพราะต้องไม่ลืมว่าแรงกดดันจากสังคม จากประชาชนที่กำลังโกรธแค้นเนี่ยมันสูงมากจริง ๆ การเลือกที่จะกลืนเลือด แล้วเดินหน้าเจรจาต่อ แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายที่ใหญ่กว่าการแก้แค้นในตอนนั้นก็คือ การยุติการสู้รบ และป้องกันความสูญเสียเพิ่มเติมให้ได้ก่อน ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าหาญทางการเมืองอย่างมากครับ
ทีนี้พอมาดูในรายละเอียดของการเจรจา ดิฉันไปเจอจุดหนึ่งในรายงานที่น่าสนใจมาก คือเขาเปลี่ยนชื่อข้อตกลงจากเดิมที่คาดว่าจะใช้ชื่อว่าแถลงการร่วมหรือ Joint Declaration ไปเป็นข้อตกลงเบื้องต้นหรือ Joint Statement แทน ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นแค่การเล่นคำ แต่พอไปดูความหมายแล้วมันต่างกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้ ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ และไม่ใช่แค่การเล่นคำแน่นอน ในทางนิติศาสตร์และการทูตเนี่ย การเปลี่ยนจาก declaration เป็น statement มีความหมายซ่อนอยู่เยอะเลยครับ
ยังไงคะ
พูดแบบง่ายๆนะครับ คือข้อตกลงเบื้องต้นหรือ statement เนี่ย จะมีผลผูกมัดทางกฎหมายน้อยกว่าแถลงการร่วมหรือ declaration ที่มักจะมีกระบวนการทางกฎหมายภายในของแต่ละประเทศมารองรับอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เหมือนกับว่า statement คือการจับมือตกลงกันคร่าวๆก่อน เพื่อให้สถานการณ์มันหยุดนิ่ง ส่วน declaration คือการทำสัญญาที่มีผลผูกมัดจริง ๆ จังๆ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นกลยุทธ์ทางการทูตที่ชาญฉลาดมากในสถานการณ์แบบนี้ เพราะการจะไปถึงขั้น declaration ได้ มันต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนและใช้เวลา
ซึ่งอาจจะไม่ทันการ
ถูกต้องครับ การเลือกใช้ statement จึงเหมือนเป็นการหาทางลัดที่ยืดหยุ่นทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงเพื่อหยุดยิงให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก โดยที่เนื้อหาหลักๆ ก็ยังอิงตามกรอบเดิมคือปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ แต่ลดระดับพิธีรีตองและความซับซ้อนทางกฎหมายลง เพื่อให้มันเกิดขึ้นได้จริงและรวดเร็วที่สุด
เข้าใจแล้วค่ะ คือเอาความเร็วเข้าสู้เพื่อหยุดการสูญเสียก่อน ทีนี้เรามาดูเนื้อหาในข้อตกลงเบื้องต้นนี้กันบ้าง จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ระบุว่ามีเงื่อนไขหลักๆ อยู่ 4 ข้อด้วยกัน
ครับ
ข้อแรกคือการถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ขัดแย้ง ข้อ 2 การถอนอาวุธหนัก ข้อ 3 การร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด 3 ข้อแรกนี่ดูเป็นมาตรฐานของการหยุดยิงทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องปกติ
แต่ข้อ 4 นี่สิคะ คือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพื้นที่ชายแดน เดี๋ยวสิคะ นี่เรากำลังพูดถึงข้อตกลงหยุดยิงทางทหารนะ แต่กลับมีเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์โผล่เข้ามาด้วย มันดูไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยนะ มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงคะเนี่ย
น่าประหลาดใจใช่ไหมครับ แต่นี่คือจุดที่สะท้อนภาพความเป็นจริงของปัญหาชายแดนในยุคปัจจุบันได้ดีที่สุดเลย
หรอคะ
ด้านที่เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกผนวกเข้ามาในข้อตกลงระดับนี้
มันบอกเราสองอย่าง อย่างแรกคือ ปัญหานี้มันรุนแรงและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศจริง ๆ จนไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไปแล้ว
คือมันไม่ใช่แค่อาชญากรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้ว
ไม่ใช่แล้วครับ มันกลายเป็นภัยคุกคามระดับชาติไปแล้ว และอย่างที่สอง มันแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าปัญหาชายแดนมันซับซ้อนกว่าแค่เครื่องเขตแดนหรือการทหาร
อืม
มันมีมิติของอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแยกไม่ออก การจะแก้ปัญหาให้ยั่งยืนได้ มันต้องจัดการไปพร้อมกันทุกมิติ จะแก้แค่เรื่องทหารอย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
อ๋อ
การใส่ข้อนี้เข้ามาจึงเป็นการยอมรับความจริงข้อนี้ และอาจเป็นเงื่อนไขที่ฝ่ายไทยใช้สร้างแรงจูงใจเพิ่มเติม ให้เกิดความร่วมมือในภาพใหญ่ด้วยครับ
เป็นมิติที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ แสดงว่านอกจากการปะทะกันของทหารแล้ว ยังมีสงครามอีกรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นตามแนวชายแดนด้วย และมันรุนแรงจนต้องหยิบขึ้นมาไว้บนโต๊ะเจรจาหยุดยิงเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ
นอกจากเงื่อนไข 4 ข้อนี้แล้วยังมีอีกหนึ่งเงื่อนไขสำคัญที่ฝ่ายไทยยื่นคำขาดไป นั่นก็คือเงื่อนไข 72 ชั่วโมง อันนี้คืออะไรคะ
เงื่อนไข 72 ชั่วโมง คือไพ่ใบสำคัญของฝ่ายไทยเลยครับ มันเป็นกลไกสำหรับสร้างความไว้วางใจ และเป็นหลักประกันที่จับต้องได้ หลักการของมันก็คือ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายลงนามในข้อตกลงในวันพรุ่งนี้ คือ 27 ธันวาคม
ค่ะ
นาฬิกาจะเริ่มนับถอยหลัง 72 ชั่วโมงทันที
แล้วในช่วง 72 ชั่วโมงนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ในช่วงเวลานั้น ฝ่ายไทยจะจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดที่สุด ว่าฝ่ายกัมพูชาปฏิบัติตามข้อตกลงจริงหรือไม่ มีการหยุดยิงจริงหรือเปล่า
อ่าฮะ
มีการละเมิดข้อตกลงใด ๆ เกิดขึ้นอีกหรือไม่ พูดง่ายๆคือ เป็นช่วงเวลาพิสูจน์ความจริงใจด้วยการกระทำครับ
เหมือนไทยโยนไพ่ไปเลยว่า ถ้าอยากให้เราเชื่อใจ ก็พิสูจน์ตัวเองมาให้เห็นภายใน 72 ชั่วโมงนี้ แล้วถ้าหากว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อ
หากครบ 72 ชั่วโมงแล้วสถานการณ์เรียบร้อย ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น และฝ่ายกัมพูชาแสดงให้เห็นว่ายึดมั่นตามข้อตกลง ฝ่ายไทยถึงจะพิจารณาปล่อยตัวทหารเชลยศึกกัมพูชาที่เราจับกุมตัวไว้ได้ก่อนหน้านี้กลับไปครับ
อ๋อ
มันเป็นการวางลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนมาก คือคุณต้องทำก่อน แล้วเราถึงจะทำตาม เป็นการยื่นเงื่อนไขที่ค่อนข้างแข็งกร้าว และแสดงจุดยืนที่เหนือกว่าของฝ่ายไทยอย่างชัดเจน
ทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องมาดูท่าทีอย่างเป็นทางการของฝั่งรัฐบาลและกองทัพไทยกันบ้างล่ะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรองนายกและรมวมหาดไทย ออกมาระบุว่ากองทัพไทยได้บรรลุเป้าหมายทางยุทธวิธีเรียบร้อยแล้ว คำนี้ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคมากเลยค่ะ มันหมายความว่าอะไรกันแน่ในภาษาคนธรรมดาคะ
คำว่าบรรลุเป้าหมายทางยุทธวิธีเป็นวลีทางการทูตและการทหารที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ถ้าจะแปลเป็นภาษาชาวบ้าน มันคือการประกาศจุดยืนว่า เราทำภารกิจที่ตั้งใจไว้สำเร็จแล้ว และตอนนี้เราพร้อมที่จะคุย สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้คำพูดนี้คือ เรากำลังจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาจากจุดที่ได้เปรียบ หรือที่เรียกว่า position of strength
ไม่ใช่การเจรจาเพราะกำลังเสียเปรียบ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะกำลังจะแพ้
ซึ่งเป้าหมายที่ว่านี้ก็คือการสามารถสถาปนาแนวป้องกันและควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ต้องการได้ครบถ้วนแล้ว มันเหมือนการบอกว่าเราคุมเกมในสนามรบได้แล้วนะ พร้อมจะคุยแล้ว แต่คุยในฐานะที่กุมความได้เปรียบอยู่ ไม่ใช่เพราะถูกบีบให้ต้องคุย ประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ การสื่อสารแบบนี้มันส่งสัญญาณไปหลายทิศทางพร้อมกัน 1. คือสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนในประเทศว่ากองทัพสามารถปกป้องอธิปไตยได้
อืม
2. คือส่งสารไปยังฝ่ายตรงข้ามว่า เราพร้อมเจรจา แต่ไม่ได้เจรจาเพราะอ่อนแอ และ 3. คือส่งสารไปยังประชาคมระหว่างประเทศว่า เราควบคุมสถานการณ์ได้ และพร้อมจะใช้แนวทางการทูต มันเป็นการรักษาเกียรติภูมิและสร้างอำนาจต่อรองไปในตัว ซึ่งมันสอดรับกับเงื่อนไข 72 ชั่วโมงที่ยื่นไปก่อนหน้านี้อย่างลงตัวเลยครับ
แต่ในขณะเดียวกันต้องมีรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 เข้ามาเสริมนะคะว่า สถานการณ์โดยรวมยังไม่ได้สงบ 100%ยังมีบางจุดที่ยังคงตึงเครียดอยู่
ครับ
เช่น บริเวณภูมะเขือ และปราสาทตาควายในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษซึ่งยังคงมีความเสี่ยงสูงอยู่
ข้อมูลนี้ก็ช่วยทำให้เราเห็นภาพที่สมจริงยิ่งขึ้นครับ คือมันไม่ใช่การประกาศชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่เป็นการยอมรับว่ายังมีการเผชิญหน้ากันอยู่ประปรายในบางจุด
ค่ะ
แต่ในภาพรวมทางยุทธศาสตร์แล้ว ฝ่ายไทยสามารถควบคุมพื้นที่สำคัญ และบรรลุวัตถุประสงค์หลักที่ตั้งไว้ได้แล้วทำให้มีความพร้อมที่จะเปลี่ยนโหมดจากการใช้กำลัง มาเป็นการเจรจาได้อย่างเต็มตัวโดยไม่เสียเปรียบครับ
ถ้าให้สรุปภาพรวมของวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลายและซับซ้อนจริง ๆ นะคะ มีทั้งความสูญเสียที่น่าเศร้า แต่ในขณะเดียวกันก็ยังพอจะมีความหวังที่เปราะบางมากๆ เกิดขึ้นจากการเจรจาที่กำลังจะตามมา
เป็นวันที่ความรู้สึกของคนในชาติสวิงอย่างรุนแรงเลยครับ จากความโกรธแค้นและความเศร้าเสียใจต่อการสูญเสีย ไปสู่ความคาดหวังว่าสันติภาพและความสงบจะกลับคืนมาอีกครั้ง ซึ่งทุกอย่างมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริง
ดังนั้นจุดที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดที่สุดในวันพรุ่งนี้ วันที่ 27 ธันวาคม ก็คือการเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี ของพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
ที่จะไปพบและลงนามในข้อตกลงหยุดยิงกับพลเอกเตียเซรยาหา รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา การลงนามครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย
และทันทีที่หมึกบนกระดาษแห้ง นาฬิกา 72 ชั่วโมงก็จะเริ่มเดิน ซึ่งนั่นแหละครับ คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของทุกสิ่งที่เราคุยกันมา และมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ในตอนนี้ว่า การลงนามในวันพรุ่งนี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความขัดแย้งครั้งนี้จบลงอย่างแท้จริง หรือมันจะเป็นเพียงการหยุดพักรบชั่วคราวเพื่อให้แต่ละฝ่ายได้กลับไปจัดทัพ วางกำลังและเตรียมพร้อมสำหรับความรุนแรงระลอกใหม่ในอนาคต 72 ชั่วโมงหลังจากนี้จะเป็นตัวให้คำตอบกับเราครับ